เป็นผักโขมทะเลที่อายไปเก็บมาเนาะอายลวกเสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามากินตำข้าวปุ้นกับหอยตลับหอยแครงน้ำอายได้จะผักโขมไปหามานะจ๊ะเนาะ
My darling, I'm bringing you the white wine for going with the, the chêne. It's perfect
พี่น้องจ๋า
choice.
เชียร์ <laughs> ไม่ใหญ่เอาไว้ไม่กินเนาะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ลักกินคือแต่ก่อนแล้วชวนกินนำกันจ้ะ มันบอกว่ามันถึงจะเข้ากับอันนี้จ้ะ อันนี้เป็นหอยตลับ จะแซ่บแท้ ตามแบบบ่มีน้ำเลยอะไร้น้ำใจมากเลย ขอใส่มาตะเกียบเลยจ้ะเพราะว่า มือไอเจ็บ พ่อใหญ่กินแล้วได้จ้ะ You are finished my darling?
Yes.
พ่อใหญ่อิ่มแล้ว ไอเฮ็ดกิน <laughs> น้ำลายกระเด็นไอเฮ็ดกินแล้วไอก็มากินข้าวเนาะ อือหือ แซ่บ มันก็จะขมนิดๆเนาะของทะเล แต่ว่าถือว่าแซ่บ สำหรับไอ อือหือ อันนี้กะ ถ้าบอกอายุอายะก็บ่แม่นอายนะจ๊ะเนาะ ถ้าจะสวยก็ไม่ใช่อาย ไม่มีจัดเลยชีวิตจริงๆจ้ะ กินชีวิตจริงๆแบบไหน ออกวิดีโอกับแบบนั้น คัก ม่วนจ้ะ เอา อายุอายะเต็ก ผัดแซ่บแซ่บแซ่บ เบิ่งหอยแครง นี่คือหอยแครง น่ารักมาก มูมิค่ะ อืม ผักโขมรอบนี้บ่ค่อยขมหลาย บ่แม่ขม เค็มเพราะว่ามันเกิดในโนน โนนของทะเลนะอืม อกไก่นิดหน่อยค่ะ แลดูหิวเนาะ หิว มันนี่ก็ถึกจำแย่ตอดจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่ ให้อายเอายาเอ็นยืดมาทาเศร้าอีหลีพี่น้อง อย่าบวิใส่มืออยู่แล้ว อือหือเสียงเบรก ทันสิงโต แล้วนี่นะ กินผักกินหญ้าเลยนี่ล่ะ พี่น้องอันนี้ไออยาก present อันนี้คือ เพียงหินเด้อจ้ะ เพรียงหิน Rock barnacle บ่แม่น limpet limpet คือหอยหมวกเจ๊ก แต่บ่รู้มันกระเด็นอยู่ไสละ อันนี้คือลักษณะของเพียงหินเนาะ ต้มมามันสิมีตาตรงนี้เราก็เอาตาออกไป นี่ก็เป็นอึของเพิ่นเนาะเราก็ออกไปจ้ะนี่ ไอ้มักกินมันจะคล้ายๆกับหอยเชอรี่บ้านเรามันอร่อย ไอ้มักเอามาก้อย แต่ว่ามันได้บ่หลาย หอยจูบ เอาเข้าตู้เย็นไว้จ้ะช่องฟรีซเพราะว่าย่านกินบ่หมดอืมผัดโอ้ย อวสานจ้ะ จบใส่มือ มื้อนี้บ่มีแมงวัน จับไปใส่ ใส่มือคือเก่า ไผบ่แซ่บไอ้แซ่บ อือหือ ว่าสิได้เก็บ เก็บเห็ดแบบจริงจัง ดินแห้งซ้ำ สงสัยต้องรอฤดูมันจริงจัง อืม เมื่อใดไอสิไปเจอ ลงแบบหอยแครงเต็มๆเนาะ นี่คือหอยแครงมันอยู่ใน ของเพียง แต่แซ่บเลยจ้ะ เล็กก็จริงแต่ว่าเธอ tasty อ่ะ เธอรสชาติอร่อย นี่ อือหือ อันนี้บ่ค่อยระมัดระวังอีหยังเลยซนไปทั่วทีปทั่วแดน ใหญ่ด้วยจ้ะ สิไปหาอีกอยู่ แต่ว่าบ่ให้พ่อใหญ่ลงไปนำเพราะว่า เพิ่นถึกแดด เพิ่นร้อน เพิ่นต้องใส่หมวกแบบอายนะ ใหญ่ๆใบใหญ่ๆ เพียง อือหืออ่ะแซ่บ แซ่บมาก อืม แซ่บจ้ะ ฝรั่งมาเอาไปใส่สปาเกตตี้ การทำมาหากินของแต่ละคนบ่คือกันเนาะ คือบ้านเรานี่ เราบ่ได้แบบว่าไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตตลอดนะจ๊ะเนาะ คือเราก็หากินแบบนี้ มาแต่ไหนแต่ไรเนาะ บางคนจะว่า มันไม่ผ่าน อย. ไม่ผ่านการรับรอง กินได้ไง คือชีวิตของคนอีสานเนาะ อายบ่เหมาเด้อจ้ะ อายเว้าอายดีกว่าเนาะ ครอบครัวอายคือบ่ค่อยได้กินของห้างหรอกจ้ะ ส่วนมากก็หา หากินเองแบบนี้เนาะ ก็ต้องขอโทษสำหรับคนที่เพิ่นบ่เข้าใจ อืม อยากโชว์โง่พะนะ ฝรั่งเขาไม่กินหรอก ฝรั่งกินได้จ้ะ หอยนี่ก็มีคนไปงัด แต่ว่ามันก็ไม่เยอะเหมือนบ้านเราเนาะ อีสานบ้านเราไปหากิน หาอยู่หากิน หาองหาเอี้ยน หาหอย สลงสลี่ อืม เพราะว่า ฝรั่งบางคนเพิ่นก็กิน แต่ว่าฝรั่งของอายเพิ่นก็กิน เป็นบางอย่าง อืม เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยกินมั่วแต่น้อยพู้นเพิ่นว่า กินในสิ่งที่เพิ่นรู้จ้ะ คือผักป่านี่เพิ่นก็กินแค่ ดันเดไลออนเนี่ย แค่นั้น คืออายแซ่บเลย อันนี้คือ แรกๆอายว่าสิเอาไปคั่นจ้ะ มันคืออะไรรู้ไหม อ๋อ ผักแรดิช สิบ่ลงหัว แต่มื้อนี้บ่มีผัก กินดีกว่า แค่ต้นแรดิชนี่เขาก็ถิ่มฝรั่งพ่อใหญ่อายนะ ว่าบ่รวมเนาะ เพราะอายบ่รู้จ้ะ คือคนถามอายว่าคนฝรั่งเศสเป็นแนวใด อายก็บ่รู้นะจ๊ะเนาะ เพราะว่า คือทุกประเทศก็นิสัยแตกต่างกันไป ประเทศไทยก็บ่แม่นว่าสิบ่ดีหมด บ่แม่นว่าสิดีหมด อืม อายก็บ่รู้ คนแอบถ่ายรูปอายข้างหลัง <laughs> นั่นอายก็เลยบ่เหมาว่าคนฝรั่งเศสเป็นแนวนี้เด้อ นิสัยแบบนั้นแบบนี้เด้อ อายบ่รู้อีหลีจ้ะ อายเลยบ่เหมาว่าเขาเป็นแนวใดเนาะ อายเว้าเฉพาะพ่อใหญ่อายว่าเป็นคนแบบนี้ อืม บางคนว่า ได้ยินข่าวว่า คนฝรั่งเศสเป็นคนขี้เหนียวเหรอ ขอเงินก็ไม่ให้ นิสัยไม่ค่อยดี ชอบดื่มชอบปาร์ตี้ อายก็บ่รู้นะจ๊ะเนาะ อายบ่เหมา เพราะว่าบ่ว่าประเทศใดคืออายว่าล่ะ คนไทย ประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศทุกประเทศ ก็มีคนแตกต่างกันไปเนาะ อายก็จะพูดเฉพาะคนที่อายรู้ อืม หมดเด้อจ้ะ กินแบบง่ายๆก็แซ่บใส่หมด เฮ้ยไปมาข้างๆบะอืมบักใหญ่ตอนนี้แซ่บไอ้มักหอยตลับเนี่ยส่วนหอย หอยจูบนะก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันมีเนื้อน้อย ขึ้นห้างคือกันเด้อหอยจูบ บางคอมเมนต์จุกคือกันด้วยจ้ะ นั่งแดกอยู่นั่นแหละไม่ต้องสนใจผัวหรอกมึงอะ <laughs> ตามอัธยาศัยนะจ๊ะ <laughs> จะอายสิว่าแนวใดไผบ่รู้จักส่ำโตเราเองเนาะ เราเฮ็ดหยังเนาะอายนี่ถ้าว่ายังบ่ได้กินก่อนนะบ่ได้เฮ็ดเด้อคลิป เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเรามีหน้าที่เฮ็ดเรือนแบบนี้ ความสะอาดเรือนเฮ็ดเป็นแม่บ้านนี่เราก็ต้องให้เพิ่นกินก่อนอยู่แล้วเนาะบ่แม่นว่า ให้เพิ่นเฮ็ดกินเอง อืม ไม่ใช่ไม่ใช่นะจ๊ะ ที่รักพูดแล้ว อืมแลดูอร่อยใส่กะปิพร้อมน้ำบ่หลายคุกกี้อือหือเกลืออือหือ เดี๋ยวสิพาไปงมใหม่ เอาแบบเวลาเป๊ะๆเลยบัดนี้ อืม แยง ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้อายเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย